เอาละครับผมกลับสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยฮะต้อนรับสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยแล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile กันแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะจะมารีวิวทางด้านของเซอร์จิโอ บุสเกตเนาะเม็ดแดงนะโอเวอร์มาที่ 107 ตัวบัลลงดอร์มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมตำแหน่ง CDM นะหรือว่ากองกลางตัวรับนั่นเองเนาะเดี๋ยวมาดูกันว่าในโหมด Manager rank ระดับตำนานจะเป็นยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกอย่าลืมไปอุดหนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเหมือนเดิมแพ็กเกจใหญ่สุด 3,700 บาทเหลือเพียง 2,700 บาทเท่านั้นหรือว่าไม่เกิน 3,150 บาท ส่วน Star Pass 719 บาทเหลือเพียง 645 บาทเท่านั้นแพ็กเกจดีราคาถูกๆแบบนี้นะฮะเพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะเติมแพ็กเกจอื่นๆก็มีให้เลือกเติมเช่นกันนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะฮะมีแอดมินคอยตอบคำถามคอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเหมือนเดิม และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากจะเล่นเกมมือถือผ่าน PC นะครับผมแนะนำเลย LD Player Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือนะฮะเล่นได้ทั้ง PUBG Free Fire Quanta ROV นะครับผมนะเกมเก็บเลเวลอย่าง Cabal Mobile Ragnarok Origin และเกมอื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงเกม FC Mobile ที่เล่นอยู่ณขณะนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เช่นกันรวมไปถึงการแยกหน้าจอนะครับผมนะเพื่อนๆท่านใดที่ชอบเล่นหลายจอนะครับผมก็แนะนำแอปตัวนี้ได้เลยนะครับผมนะลื่นไหลไม่มีสะดุดนะฮะทางด้านของการใช้ทรัพยากรนะฮะหรือว่าพื้นที่ในการใช้งานเนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆเลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม
เอาละครับผมมาเดี๋ยวมาดู stat กันก่อนเลยก็แล้วกันเนาะ เซอร์จิโอ บุสเกตนี่จะเป็นกองกลางตัวรับแต่ว่าเติมเกมรุกสูงนะครับผมนะแต่ว่าสามารถจบสกอร์ได้เหมือนทางด้านของ โรดี้นะครับผมนะสไตล์คล้ายๆโรดี้กับโลธามาเทอุสเลยเกมรับก็ดีเกมรุกก็ดีเนาะสามารถจบสกอร์เองได้เนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ชอบนักเตะ CDM นะครับผมหรือว่ากองกลางตัวรับที่เติมเกมรุกสูงตัวนี้ตัดทิ้งไปได้เลยเนาะฝีเท้าเนี่ยมาที่106นะครับผมการยิง84การส่งบอล123นะฮะเลี้ยงบอล115แล้วก็การตั้งรับมาที่132สภาพร่างกาย107เนาะส่วนสูงเนี่ยเกือบ190เลยนะครับผมถือว่าสูงมากแล้วก็เท้าที่ถนัดเป็น35 skill move มาที่3ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวนะครับผมแต่ว่าสามารถใช้งานได้90นาทีเต็มเลยเนาะส่วน skill ตรงนี้นะครับผมแล้วแต่เพื่อนๆอยากจะอัพเป็นกล้ามก็ได้หรือว่าอยากจะอัพเป็นโล่ก็ได้แต่ส่วนตัวของผมผมอัพเป็นโล่นะครับผมนะอัพเป็นโล่แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้นะฮะ กองกลางตัวปักหลักนะครับผมนะเพราะว่าบางครั้งบางทีเราก็จับไปเล่นในตำแหน่ง CM ก็ได้หรือว่าไปเล่นในตำแหน่ง CB ก็ได้นะครับผมเป็นกองกลางหรือจะเป็นกองหลังก็ได้ส่วนคุณสมบัติพิเศษมีชิ่งด้วยส้นแนวข้างนะครับผมส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ playmaker เนาะตัวนี้เนี่ยก็จะถนัดทางด้านของตำแหน่ง CDM นะครับผมกับตำแหน่ง CM นะฮะ CB นี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เนาะทางด้านของการใช้งานก็ถ้า train สักเลเวล25 ก็จะวิ่งไวกว่านี้ stat อะไรต่างๆนานาก็อาจจะดีกว่านี้แต่ว่าผม train มาแค่เลเวล16นะครับผมนะมันก็เลย status ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเดี๋ยวไปดูทางด้านของการใช้งานกันเลยฮะ แน่ rank ระดับตำนานนะครับผมก่อนที่จะขึ้นเป็นระดับแชมเปี้ยนเนาะแชมเปี้ยนนี่ก็คือสูงสุดของเกมนี้แล้วนะครับผมแต่ว่า rank ส่วน rank แล้วก็แต้มของเราเนี่ยอาจจะน้อยไปนิดนึงนะครับเพราะว่าผมรีแต้มนะครับผมนะรีแต้มให้แต้มมันน้อยๆจะได้เจอทีมแบบไม่ได้แบบสูงมากนะฮะ แน่อันนี้คือทีมเราใช้แผนเป็น 4-3-3 Defense นะฮะ ส่วนฝั่งตรงข้ามใช้เป็น 4-1-2-1-2 Narrow นะครับผมนะเนี่ยทีมฝั่งตรงข้ามมันก็ไม่ใช่ว่าแบบกากๆนะเว้ยท่านผู้ชมเห็นปะ ฟานบาเทนเม็ดส้มนะครับผม train 30 train ตันเลยด้วยแล้วก็ over เนี่ยมาที่110เลยมี R9 นะครับผมนะ train ตันเช่นกันแล้วก็ยูฮันครับเนาะ train ตันวิเอล่า train ตันกุลิตตันนะฮะตันทุกตัวว่าอย่างนั้นเถอะเนาะพวกกองหลังก็มีเตโอฟานไดซาลิบาอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็โกก็เป็นทีโบกูตัวเนาะเนี่ย rank อาจจะน้อยก็จริงแต่ว่าของเขานี่คือ train เยอะส่วนของผมนี่ก็สักประมาณแบบ ID สำรองไงอันนี้มันเป็น ID ไก่นะครับผมนะ train ประมาณ16ถึง22อันนี้ก็ถือว่าโอเคละ เนี่ยสังเกตดูบูทเกตมันจะวิ่งขึ้นสูงประมาณเนี้ยนะฮะ นี่ มาเน่ก็เหมือนกันมาเน่มันจะตัดเข้าในนะครับผมนะ เนี่ยไลการ์ดเนี่ยบูทเกตยิงเรียบร้อยครับผม6นาทีนะท่านผู้ชม6นาทีนี่ก็คือยิงได้เลยแล้วก็ทางด้านของเกมรับเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียที่ลงไม่ทันในบางครั้งบางคราวนะครับผมนะ เนี่ยอันนี้คือเกมรุกผมใช้เป็น CDM 2 ตัวนะเนี่ย ก็คือแฟรงค์ไลการ์ดตัวหนึ่งแล้วก็เป็นบูทเกตตัวหนึ่งนะกองกลางใช้ตัวเดียวก็คือเจอราร์ดนะครับผม เป็น 4-3-3 แผน 4-3-3 เนาะ 4-3-3 defense นี่ฮะโยฮันครับ เวล่าอันนี้คือ train 30 หมดเลยนะฝั่งตรงข้ามนะเนี่ยฟานบัตเทนมันจะลงต่ำหน่อย มาโกฟานบัตเทนมันจะลงต่ำสไตล์คล้ายๆกับตอเลสแต่ว่ามันจะหาช่องดีนะเนี่ยเวลาเพื่อนม้วนอะไรต่างๆนานามันก็จะวิ่งหาช่องของมัน ซาก้าฮะ ไหนเปิดยาเข้ามา ซาลิบาตัดได้ฮะฟานได วิเอล่าก็เติมสูงนะเนี่ย สูงเหมือนเดิมเลยคนดู วิเอล่ากับกุลลิตนี่สไตล์คล้ายๆกันคล้ายๆกับตัว Ultimate นะฮะ UTOTS นะ นี่คิมินแจฮะ บูตเกต มาเน่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะ manager นี่คือเก่งมากนะท่านผู้ชม หมวดผู้จัดการ เนี่ยฮะ ทำชิ่ง มาแล้วจ้าบูสเกตคือเติมโคตรสูงอะริมเส้นเลยดูดิสุดเส้นเลยอะ โอ้โหดอกนี้อย่างสวย อานายฮะ วอลเล่เลย อันนี้คือยิง1แล้วก็จ่าย1นะครับผมนะบูสเกต ดูดิลากมาริมเส้น เปิด อานายตวัด นี่โอ้โห กระโดดยิงอ่ะดูดิ อย่างเฟี้ยว2-0นะครับผมนะนาทีที่28โยฮันครับฮะ เวลา กุลิต เนี่ยทำทางแล้ววิ่งทำทางแล้วเวลา ดีแคนไลท์ฮะ นี่อาคันยีนะครับผมอาคันยีผมเอามาเล่นในตำแหน่ง RB นะ ซาก้าฮะ หมุนตัว อาคันจิ จ่ายสั้นไปนิดนึง ฟาไดสกัดออกมาฮะ กัดเดบิล่า เจอราด นี่ไงมาเน่ ตัดเข้าใน โอ้โหเวลาตัดได้ครับผม หมดครึ่งแรก2-0เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังนะครับผมนะ ยังไม่ได้แต่งตัวเลยด้วย ใส่ เป็นชุดแบบอันเดิมมันนะยังไม่ได้เปลี่ยนเบอร์กับแต่งตัวให้นักเตะเลย นี่กุลิต จ่ายออกข้างไหมฮะเตโอล่างฮาโลวีนด้วยนะเนี่ยล่างแบบล่างใหญ่เลยด้วยนะตัวเนี้ย เติมโคตรสูงอะ วิเอล่าเทนตันครับผม2-1นะไล่จี้มาแล้วคนดู ยิงไม่สวยนะแต่ว่าเข้าดูดิเตโอ ตวัดมาป๊บพับอก ทีมเราเข้ามาไม่ทันครับผม นาทีที่51ดูกันต่อฮะรายการ มาเน่ จ่ายมาที่บูสเกตจ่ายพลาดครับผม เวล่า เนี่ยฟานบาเทนดูเห็นไหมฟานบาเทนลงโคตรต่ำมาคนดู โยฮันครับนี่คือ ไปอยู่ในตำแหน่งหน้าเป้าแทนละนะครับผมแต่มันยิงคมนะฮะเนี่ยดูดิ มันลงต่ำก็จริงแต่มันยิงคมสไตล์คล้ายๆยูเซบิโอเลยนะกับเฟอร์นันโดตอเรสนะลงต่ำแต่หาช่องดียิงคมมันยิงได้2เท้าด้วยนะครับผมนะทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวา จริงๆเล่นหน้าคู่เนี่ยโคตรสบายเลย ตัวเนี้ย แต่อันนี้เขาใช้เป็น แผนหน้าคู่อยู่แล้วนะ 4-1-2-1-2 นาโร่ นี่ฮะ ไร้กาด 2-2 แล้วนะครับผมนะ นาทีที่61ซาก้าฮะ จ่ายออกข้างไป กาเดบิล่า ตัดเข้าในฮะยังได้อยู่ ซาก้า อานายังไงเอ่ยยังไม่ยิง นี่ไงไลกาดครับผมนาทีที่67จัดไปอีก1เม็ด CDM นี่คือจบสกอร์ได้ทั้ง2ตัวเลยนะบูสเกตก็จบสกอร์ได้แฟรงค์ไลกาดก็จบสกอร์ได้แต่ว่าเดี๋ยวแฟรงค์ไลกาดรอได้ มาร์เคอีกสัก2ตัวก็น่าจะขึ้นเม็ดแดงละ เพราะว่าตอนนี้ซื้อทางด้านของคิมมิดนะฮะ แบ็คขวามาใหม่ ซื้อคิมมิดเอามาร์เคไปตีคิมมิดก่อนจะได้รีวิวหลายๆตัวหน่อย ติดบล็อกรูเบนดีอาร์ตครับผมเมื่อกี้ เกือบโดนแล้วนะน่ะ มาเกเลเล่ฮะ กุลิต ล้ำหน้าซะก่อน เกือบไปแล้ว ล้ำไปนิดเดียวนะคนดู โอ้โห เมื่อกี้นี่ที่โดนนี่มีหัวร้อนอะ อลิซอนเปิดยาวมาครับ ยังหม่งได้อยู่ เบลลิงแฮม เพื่อนทำทางแล้ว อานายฮะ หยอด ไม่เลยหัวไปนิดนึง อีก7 นาทีเขาดู เขาเรียกว่าล้มยักษ์ นี่ไงจ่ายออกข้าง ซาร่า ร่างเก่านะอันนี้ ร่าง ultimate นะหมุนกลับมา ชิป เข้ามือกูตัวครับผม จบเกมเนี่ยเดี๋ยวมาดูทางด้านของเรตติ้งนะ ทางด้านของบูสเกต ก็เนี่ยการใช้งานจะเป็นประมาณนี้แหละเติมเกมสูงเกมรับก็สามารถเล่นได้เกมรุกก็สามารถเล่นได้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเกมบุกซะมากกว่าเนาะ นี่ฮะ บูสเกตยิง1ลูกนาทีที่6แล้วก็ assist ให้ R9 อีก1ลูกนะครับผมนะอัตราการครองบอลก็57-43เนาะส่วนอัตราการแม่นยำในการส่งบอลนะครับผมของเรานี่จะน้อยกว่าหน่อย86-94นะฮะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามยิง4เข้า2นะของเรายิง3เป็น3ประตูถือว่าจบสกอร์คมนะนักเตะถือว่าโอเคเลย นี่ฮะ บูสเกตยิง1จ่าย1นะครับผมนะ MVP ในรอบนี้เลย เนี่ยจ่ายบอลอะไรต่างๆนานาถือว่าทำได้ดี เนี่ยลองไปซื้อใช้งานกันดูนะคนดู ราคาก็ไม่ได้แรงจนเกินไปนะครับผมนะประมาณ400ล้านนะฮะเนี่ยอยู่ประมาณ300-400ล้าน 300-400 M นะครับผมจาก900กว่านะราคาหลังๆมันก็จะถูกลงเรื่อยๆแต่ว่ามันน่าจะหยุดอยู่ประมาณนี้แหละ 300-400 M นี่แหละนะฮะลองไปซื้อใช้งานกันดูนะครับผมสามารถจับไปเล่นได้ทั้งตำแหน่ง CM แล้วก็ CB เนาะแล้วก็ตำแหน่งหลักก็คือ CDM หรือว่ากองกลางตัวรับนั่นแหละนะครับผมนะนี่เลยส่วนสูงก็ถือว่าใช้ได้ จบสกอร์ดีนะครับผมจ่ายบอลแม่นเลี้ยงบอลติดเท้าตั้งรับก็ดีสภาพร่างกายก็ดีนะครับผมนะเนี่ยครับประมาณนี้ใครสนใจนะครับผมอยากจะเติมเกมราคาถูกยังไงฝากร้านเติมเกมของเราไว้ด้วยกันละกันเนาะทั้ง PowerPay แล้วก็ PowerGacha ลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมนะอันนี้ก็ ยังเปิดให้บริการอยู่ใครอยากจะเติมเกมแบบดึกๆตี 2ตี 3ตี 4ก็สามารถ ทักแอดมินไปได้เลยเนาะทั้ง LINE แล้วก็เพจ Facebook นะครับผมส่วนใครที่อยากดาวน์โหลดนะครับผมเกมมือถือนะครับผมมาเล่นในคอมพิวเตอร์ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมจำลอง LD Player ได้เลย เล่นได้หลายหน้าจอนะครับผมนะ 4-5 จอ 10 จอก็แล้วแต่ CPU ของเพื่อนๆรองรับได้กี่จอก็สามารถเปิดได้เท่านั้นเลยเนาะถ้าเกิดว่าใครคอมแรงๆหน่อยก็เปิดได้หลายจอหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบคอมไม่ได้แรงมากก็เปิดประมาณ 3-4 จอก็ถือว่าโอเคแล้วแหละนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าอยากดูตัวไหนคอมเมนต์มาไว้เลยนะครับผมนะถ้าเกิดว่ารีวิวตัวเก่าๆเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะซื้อตัวใหม่มารีวิวให้ดูอย่างแน่นอนเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม